สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่สวนอ้อยครับ นี้ ขอบคุณมากๆครับผู้ใหญ่ใจดีครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนนี้หมด รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ก็พี่น้องควานช้างมากันทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด 11-12 เชือกนะครับวันนี้นะครับ น้องใหม่กันเราตระกูลต่อเต่า 3 เชือก ตุ๊กตัก แตงกวา ทองเพชร พลายทองเงิน ออมสิน บุญโชค ซากุระ องศา นะครับ โมเมจ๋า 11 เชือก 12 เชือกครับวันนี้ หมดแล้วสุดท้ายแล้วครับ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายแล้ว ตายแล้ว ตัดให้หมดเลยครับ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบสุดท้ายแล้ว อากาศหนาวครับวันนี้ ท้ายสุดแล้วนะครับ ท้ายสุดแล้ว ใน อ้อย นะครับ รอบนี้นะครับ ก็เป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่นะครับ ที่ควานเขียวพาพี่น้องควานช้างมาตัดนะครับ ครั้งนี้รอบนี้ก็เป็นรอบที่ นะครับที่3นะครับ รอบนี้เป็นรอบที่3แล้วนะครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้มากๆนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะครับ ท่านก็คือนะครับ แม่อเล็กนะครับ จากปทุมนะครับ
ครับ
แม่อเล็กจากปทุมนะครับ แม่อเล็กจากปทุมนะครับ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ เป็น อะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับคุณแม่อเล็กนะครับ หรือคุณแม่ นะครับวลิสานะครับ บุญยติพงศ์นะครับวลิสาบุญยติพงศ์นะครับ นะหรือคุณอเล็กนะครับ จากปทุมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับสวนอ้อยสวนนี้นะครับ รอบนี้ก็เป็นรอบที่3แล้วครับ ที่ควานเขียวนะครับ พาพี่น้องควานช้างนะครับ มา ตัดอ้อยนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่3แล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะครับ คุณแม่ นะครับวลิสาบุญยติพงศ์นะครับวลิสาบุญยติพงศ์หรือคุณแม่อาเล็กนะครับ จากปทุม นะครับ เดี๋ยวควานเขียวจะให้พี่น้องควานช้างนะครับ ได้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องควานช้างนะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องควานช้างขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณคุณแม่อเล็กจากปทุมให้หน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ครับ
โชคมีชัยนะครับผม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องควานช้างครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ นี่นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณพี่น้องควานช้างนะครับ นี่ รอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นรอบสุดท้ายแล้ว นะครับ อ่ะ อัดไปให้หมดเลยครับ อัดไปให้หมดเลยนะครับ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้ว ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้มากๆนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่นะครับ สละเวลาเข้ามารับชมนะครับ ขอบพระคุณนะครับ และขอบคุณอีกนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เมตตานะครับ อาหารให้กับน้องช้างนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ